คือเรานี่แม่เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้อิหยังเลยพี่น้องว่ากุ้งถามไปโดนเติบแล้วบ่ฮู้แม่เฒ่ากินข้าวแล้วบ่
เนี่ยบอกก็จะแดงเนี่ย
เออมาแม่พี่เฒ่าที่
อ๋อ
ก็จะช่องแก
ถามแต่นะ เราบ่ได้ยินว่าหูหูบ่ดี
บ่บ่ได้ยิน
โอ้พี่น้องคือว่านะพี่น้องหูแล้วก็บ่บ่ได้ยินแล้วหูหนวกแล้วแล้วก็แบบว่าเราจะเป็นอัลไซเมอร์เนาะหลงๆลืมๆเป็นอัลไซเมอร์พี่น้องหลงๆลืมๆแม่
บ่ฮับแล้ว
โอ้ทางด้านใน
เฒ่า กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
เออ
เพิ่นบ่บ่บ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้องเบิ่งบ่อยู่บ่นอนเพิ่น
โอ้
เออ
มันอยู่บนนอนเพิ่นพี่น้อง
แม่เฒ่าเบิ่งเบิ่งแม่เฒ่า
แล้วคุณก็
สองประมาณสองเมตรพี่น้อง
โอ้
สองเมตรห้าสิบบ่
พ่อได้แต่นอนพี่น้อง
อันนี้เพิ่นบ่อยู่ก็ประมาณสองเมตรพี่น้อง
เลยว่าไปเรื่อยแล้วแหละ
เด้อแม่เฒ่าเด้อเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะ
เออ
เอาเอาให้เจ้าเอาให้เจ้า
ขออ่านว่าได้แล้วขอบ่เป็นขอบ่ได้เรียนได้
บ่อันนี้นะบ่แม่นเงินเงิน
อายไปอันนี้ฮะ
ให้ให้เจ้าให้เจ้า
ให้ขอเองนี่
เออให้เจ้าแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง
แสนหนึ่งเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อเจ้าจะกินแซ่บๆซื้อมากินสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุทุกคนวันนี้กับบักกุ้งกับสามิงกับเข้ามาบ้านนภวัตพี่น้องมีคนแนะนำมาว่าอยู่บ้านนภวัตนี่มีคนเฒ่าผู้หนึ่งอยู่คนเดียวแล้วก็บ่มีลูกบ่มีหลานเพิ่นอายุเพิ่นเก้าสิบกว่าปีประมาณนี้พี่น้องก็บักกุ้งก็เลยเข้ามากับสามิงมาเบิ่งตัวจริงเพิ่นอยู่คนเดียวแล้วก็แบบสมองเพิ่นก็เลื่อนเลื่อนแล้วพี่น้องก็จื่อความแหน่บ่จื่อความแหน่ก็อาศัยทางบ้านทางเมืองเพิ่นเอาข้าวมาให้แล้วก็ลูกนั่นน่ะลูกน้องสาวหรือว่าหลานนี่แหละพี่น้องเป็นหลานเพิ่นก็ค่อยๆเบิ่งเพิ่นแต่ว่าหลักๆก็คือเพิ่นอยู่คนเดียวเฮาก็สิมาเบิ่งเพิ่นพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องมาทางนี้เพิ่นก็อยู่คนเดียวก็หาบ่กุ้งเข้าไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็แบบว่าบ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้องแบบบ่ฮู้อิหยังเลยจำความบ่ได้แต่ก็อันนี้ก็ทางนี้ก็สบายดี
สบายเลย
มาลมเลยอันนี้จะเป็นเขาเอิ้นได้เป็นหลานแล้วเนาะ
เออเป็นหลานชาย
อันใดๆก็ลูกลูกน้องบ่ลูกของน้องเล่าบ่
อ๋อ
เออลูกลูกของน้องสาวแล้ว
อ๋อลูกของน้องสาวเราก็ถือว่าเป็นหลานเนาะ
มันเป็นหลาน
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นก็เพิ่นส่งข้าวส่งน้ำอยู่เนาะ
ก่อนนี้แหละเออส่งข้าวส่งน้ำให้เพิ่นกินแต่ละมื้อ
คือ
อ๋อโดย
แต่ละเช้าแต่แลง
เอามาเบิ่งทางนี้สามี
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อแม่เฒ่า
ส่งข้าวส่งน้ำให้เพิ่น
ได้ยินอยู่อ่ะ
สบายดีแม่เฒ่า
ข้าว
แม่เฒ่าสบายดีเราบ่นั่นแหละคือเรานี่แม่เฒ่าเพิ่นบ่ฮู้อิหยังเลยพี่น้องว่ากุ้งถามไปโดนเติบแล้วบ่ฮู้แม่เฒ่ากินข้าวแล้วบ่
เนี่ยบอกก็จะแดงเนี่ย
เออมาแม่พี่เฒ่าที่
อ๋อ
ก็จะช่องแก
ถามแต่นะ เราบ่ได้ยินว่าหูหูบ่ดี
บ่บ่ได้ยิน
โอ้พี่น้องคือว่านะพี่น้องหูแล้วก็บ่บ่ได้ยินแล้วหูหนวกแล้วแล้วก็แบบว่าเราจะเป็นอัลไซเมอร์เนาะหลงๆลืมๆเป็นอัลไซเมอร์พี่น้องหลงๆลืม
บ่ฮับแล้ว
อันฝนตกอาจจะ
ก็บ่จื้อบ่
ๆจื่อหน้าบ่จื่อ
ที่นอน
จำ
แน่
ในใจแล้วฝนตกเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือคือเราอยู่คนเดียวบ่เฮือนเราบ่นี่เฮือนเรา
เออเฮือนแล้วนี่ลูกหลานเลยเฮ็ดให้
แล้วลูกหลานเฮ็ดให้ก็
อืมนี่เฮือน
แล้วบ่มีลูกเนาะ
ฝน
ใหญ่
เพิ่น
แหละ
เฮือนใหญ่ตะกี้มาอันนั้นเราบ่กุมเลยแต่อยู่ตูบอยู่นี่ให้อยู่ดูแลอยู่เฮือนใหญ่เราบ่อยู่
ฝนตก
อยู่นำลูกนำหลานเพิ่นก็บ่อยู่คือว่าแล้วเพิ่น
บ่อยู่ บ่ได้เฮ็ดตูบไปอยู่
แบบบ่
ไก่นอก
ทางอยู่
บ่มีลูก
มีเล็ก
ผู้เดียว
เนาะบ่มีลูกแบบหลานก็ลูก
น้อย
เออ
ลูกของน้องสาวอ่ะ
แต่ลูกของน้องสาว
มีเล็กน้อยทุกข์ใหญ่แล้ว
แต่ก็ได้เพิ่นนี่แหละแบบส่งข้าวส่งน้ำเนาะ
เออแต่ละมื้อแต่ละเช้าก็นั่นแหละลูกหลานนั่นแหละให้
เป็นแปลงว่านอนเจ้าไหนนี่
โอ
เขาสุกปลาตายก็บ่
้
มามาเบิ่งพี่น้องเข้าไปให้พี่น้องเบิ่งว่าทางในเพิ่นอยู่
เฮาอยู่ ผู้เทื่อ เอาใส่เบิ่งเอา
เออ
แคบๆแม่เฒ่า
โอ้ทางด้านใน
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
เออ
เพิ่นบ่บ่บ่ฮู้เรื่องเลยพี่น้องเบิ่งบ่อยู่บ่นอนเพิ่น
โอ้
เออ
มันอยู่บนนอนเพิ่นพี่น้อง
แม่เฒ่าเบิ่งเบิ่ง
อืม
แล้วขึ้นก็ขึ้นน่ะ
แม่เฒ่า
เพิ่นนอนได้จั่งใด
บ่ขึ้นดอกแม่เฒ่าเพิ่นบ่เข้าใจเลยพี่น้องเว้าเพิ่นก็
อ๋อ
เออ
นอน
เราเราบ่ได้ยินเนาะหูแล้วเนาะเป็นอาชีพตลอดแล้วบ่หรือว่าจังได
บ่บ่นี่ แต่โดนแล้ว
โอ้
อืม
ตลอดแล้ว
เริ่มเป็นนี่บ่ได้แต่มันเจ็ดแปดปีแล้ว
อืมเป็นเจ็ดแปดปีแล้วพี่น้อง
อืม
พอจะกินเขาก็เพียงแน่มือนี้เนาะ
บ่าวกุ้งก็มี มีคนแนะนำมาเพิ่นแนะนำมาว่าอยู่บ้านนี่แหละพี่น้องอ่ามีแม่เฒ่าเพิ่นอยู่คนเดียว
พอได้กินเขาอีแล้วฝนตกแล้ว
อืม
แล้วก็อยู่เรือนหลังน้อยๆ
เออ
ก็เลยเข้ามาเบิ่งแต่มาเห็นตัวจริงพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งอ้อมเรือนเพิ่น
อย่ามันนะ
อืมบ่ไปทั่วไปไม่หมดเลยเรื่องนี้
พอได้กินก็ตามมัน
จ้ะ
เออ
โอ้
ที่จักแมตรเรือนเราจักแมตรหนึ่งสองประมาณสองเมตรพี่น้อง
โอ้
สองเมตรห้า
สองเมตรห้าสิบบ่โอ้สองเมตรห้า
เออ
พอได้แต่นอนพี่น้อง
สิบก็ไรเท่านี้เนาะ
เออ
อันนี้ก็บอลอยู่ก็ประมาณสองเมตรพี่น้องมันเพิ่นอยู่
บ่อยู่กับสองเมตรนั่นแหล้วอันนี้ก็จะไม่ได้ทิพย์นั่นแหละ
แล้วกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
เออเรากินแล้วมื้อนี้
กินแล้วบ่อ๋อ
อันก็
กินมะม่วงแน่แกงเขียดแน่
ขึ้นปูนอนก่อน
ที่อยู่บ้านนอก
โอ้
บ่กุ้งอ่ะครับไม่ใช่อยากเว้าอยากสื่อสารกับเราอยู่อยากถามไถ่แต่เราก็แบบบ่ได้ยินพี่น้องเว้าให้เพิ่นบ่ได้ยินแล้ว
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่นำบ่ได้
มีแต่ให้ให้หลานเพิ่นมามานะเนาะมา
อืมมาเว้านำ
เออเว้านำเพราะว่าบ่กุ้งก็ว่าเพิ่นก็บ่เข้าใจมีแต่ผู้นี้เพิ่นจะรู้จักหยังถามเพิ่น
อ่า อืมอยู่ผู้เดียวเนาะ
เนี่ยพี่น้องคือ ความเป็นอยู่ของเพิ่น
การอยู่การกินคือที่แล้วอยู่นก็มีลูกหลานเป็นผู้รักษาของพระปกลูกหลานเป็นผู้ตบให้
ก็ทางบ้านทางเมืองนำเนาะ
เออ
มายืนแบบลวดลานแน่แล้วก็แบบเฮือนข้างๆแน่มีหยังเพิ่นก็มายืนเนาะ
เออ ยืนให้มากมายมาก็ก็อยู่คนกิน
แบ่งๆกันกินพี่น้องแบ่งกันกินช่วยเหลือกัน
อืม
แล้วกุ้งมามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังติดไม้ติดมือมาพี่น้องก็
อืม
สิมอบเงินให้เพิ่นจำนวนหนึ่งเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกิน
อืม
เพราะว่าเฮาก็บ่ทันเตรียมตัวเนาะ
แม่นเราก็
ได้ยินคนแนะนำมาก็เลยเข้ามาเบิ่งก่อนมาเบิ่งมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็เลยเห็น แต่ก็มันก็นั่นแหละพี่น้องสะเทือนใจ <laughs> เคสนี้ถือว่าเป็นตาช่วยเหลือเด้อพี่น้องแต่ว่าเอาเงินได้ไม่เท่าคนที่เข้าใจเยอะวะเนาะ
จ้ะ เพิ่นนอนได้จังไดเนาะ
เข้าใจกันนั่นแหละ
ไม่เท่า
น้องยิ้ม
ยืนใช้มือหูจักอยู่ยืนใช้มือ
เข้าเข้านั่นที่เข้ามาเด้อมาแล้วสามีตามมา
ยืนใช้กระโตมือละอัน
เท่าเอ้ย
ได้อยู่แล้ว
โอ้ยขออนุญาตเด้อเข้างานเด้อ
ขึ้นเลยขึ้นเลยบ่เป็นหยังดอก
โอ้ย แม่เฒ่าเฮาจะเอาเงิน
อันนี้ก็
เอาเงินให้เจ้าไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
หู
บ่ได้ยินโอ้ยแม่เฒ่า
บ่ได้ยินเลย
กูบ่ค่อย
เราบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินนี่หรอบ่
ได้ยิน
ตาก็บอดหูก็บอด
หัน หันแม่เฒ่าบ่ย้านโควิดดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสเนาะ
น้ำกันเลย
เออ
บ่ได้ไปไส
เล่นแล้วเว้าได้เลยว่าไปเลยแล้วแหละ
เด้อแม่เฒ่าเด้อเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนะ
เออ
เอาเอาให้เจ้าเอาให้เจ้า
ขออ่านว่าได้ได้ขอบ่เป็นขอบ่ได้เฮียนได้
บ่อันนี้นะบ่แม่นเงินเงิน
อายไพ่อันนี้ฮะ
ให้ให้เจ้าให้เจ้า
ให้ขอเองนี่
เออให้เจ้า แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้อง
แสนหนึ่งเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อเจ้าจะกินแซ่บๆซื้อมากิน
ให้เฮ็ดในใด
บ่เอาเอาให้เจ้าเอาให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกิน
เอามาให้ก่อน
โดยโดย
ก็เรียกว่าแต่ว่าอันนั้นแต่งงานแต่ยังบ่
บ่บ่ให้เจ้าซื้อๆโดย
เออ ขอบบอกขอบใจจ้ะ
โดย
เลย
ให้ได้หูก็นอกตานี่ก็เห็นบ่อยลุง ช่างเป็นเฒ่าแล้วเนาะ
โอ้ยมันเป็นยังไม่เท่า
เออ
มุ่งว่านี่มุ่งจะบ่นี่ โอ้เบิ่งเบิ่งบนนอนพี่น้อง
เออ นอนกลางมุ้งแล้วเขาบอก
อันนี้ ชิ้นชิ้นลาบบ่นี่เครื่องแล้วเนาะ
เออ
เนาะอืม
อืมเครื่องเราแล้วอันลูกอารมณ์เราแล้ว
เครื่องนุ่งของเธอแล้ว
เออ
อืม
ไปซื้อได้กินแซ่บๆเด้อซื้อซื้อได้กิน
<laughs>
<laughs> ใส่ภาษาใบ้ใส่กันได้อเนาะ
<laughs> เรายิ้ม
เบิ่งเราได้อเราอยากซื้ออยากแซ่บๆ
ยิ้มสู่เลยพี่น้อง
เออมีแต่ลูกหลานแล้วซื้อให้
ซื้อนมซื้อหยัง
คอยบ่จักเจ้าผู้ใดอยากไปบ่จักได้เดียวนี้เลย
จะบูฮอดอกจะบูฮอดอก
เออ
เอาเด้อไปเท่าเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อ
คนพนักงานมา อยากว่า
ว้าวประชาชนประชาชน
ข้าข้าบอก
ประชา
<laughs>
เอากับประชาชน
ชนคือ
เข้า
คือกัน
กันเลย
มาเจ้านอนกับไผนอนกับพ่อเบาเอานี่แหละแขกเอิญก็บ่เอา
อ่า อืม
จะคนโอ้ยจะว่าไปเช่า
อืมว่าจะขับยังเป็นชาววุ่น
นอนเอาเจ้านี่เออนอนเอาเจ้าก่อนนี่
เดี๋ยว เอาเอาไปก็เด้อเด้อ
<laughs>
คอยว่าหยอกเขา
ทางเราอันเด้อพี่น้องอันไม่เท่าหันเรา
นอนเอาก็กับเจ้านอนเอาไผ่นะเท่าจะตายแล้วเอ
ที่ว่าจังได แม่ว่าเรา
้ยขอบอกขอบใจ
เราเราเป็นอะไรก็เอิ้นเอิ้นหยังเนาะ
อย่างว่าเล่นก็มา
เป็นอัลไซเมอร์เนาะแบบสมอง
อ่ำใส่มืออ่ำใส่มือ
บ่ได้บ่ทานเนาะ
แบบว่าสมองเรานะแบบเลอะเลือนพี่น้องเราจะก็ไปทุกที่ทั่วแดน
เฒ่าแก่แล้ว
เรียนเลย ว่ายังบ่มีจุดจำ
แต่ก็
เฒ่าแล้ว
เลยนะ
ถือว่าเคสนี้
ไปก็บ่อยากแอนเนาะบ่เว้าแล้ว
น่าช่วยเหลือแต่ว่ามีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากช่วยเหลือบ่กุ้งก็ยินดีต้อนรับก็ขอขอบมุกขอบใจขอบคุณล่วงหน้าเด้อแต่ว่าอยากช่วยเหลือเคสนี้บ่กุ้งก็ยินดีต้อนรับบ่กุ้งยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็ถือว่าเอาบุญนำกันพี่น้องก็เป็น
เอาน้องแปลของขอนึกว่า
คือเห็นอะไรพี่น้องมาเบิ่งตัวจริงกัน เนาะสามี
แม่นจ้ะ
โอ
เออ้
ยหลานเจ้า
บ่กุ้งสมิงก็ยินดีแล้วก็ดีใจ
เจ้า หาเมียให้หลานข่อยได้เด้อ
นำเพิ่นหลายๆพี่น้อง
อันนี้คือประตูประตูบ่หรือประตูแล้วบ่
หาเมียให้หลานข่อย
ประตูอัดอันนั้น
โอ
แน่
แล้ว
้ประตูอัดเพิ่นบ่นี่
เออจุมนึกกัน
ตอนเราจะไปละเมอกลางคืนเราไป
อ๋อ
ไปได้อัดไว้บ่นี่
อืม
เออ
คือเฮือนเราในฝนตกแห้งนี่เปียกพี่น้องทางใน
อืม
เออ
มันเป็นอะไร
อัดประตูไว้เวลาประตูนี่อัดเมียน
เอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เออ เออ
หาชื่อเอิ้นเจ้าแต่ละนะเอิ้นเอิ้นแต่ละลุงซะเนาะ
เออลุงก็ได้ลุงก็ได้เออขโมยขอบใจอาจจะได้มีเอง
เอาลุงขอบใจเด้อลุงเด้อ
เลยเลย
อ่าได้ได้ได้สาธุ
คน
อยู่ดีแม่งคือกัน
ดีแล้วมีแห้งมีพอเท่ากัน
ได้ได้
ก็อย่างนั้นแล้ว
อะไรพี่น้องมากลุ่มกะ
มันหมู่ทุกคนเลย
สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องคลิปใหม่ภาพใหม่พากันใหม่พี่น้องก็คือบ่กุ้งว่าอะไรพี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากช่วยเหลือกับบ่กุ้งก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องก็ยินดีอะไรก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเราก็เป็นตาอีตนเนาะเป็นตาซอยเนาะสิแม่เนาะบ่กุ้งก็บ่มีพี่น้องมีบ่ก็เท่าที่เห็นนั่นแหละก็เลยยื่นใส่มือเพิ่นเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินเพราะเพิ่นน่ะตัวคนเดียวพี่น้องปากท้องคนเดียวเงินซ้ำเนี่ยก็ถือว่ากลุ่มหลายมือเติบเนาะ
แม่น
เดี๋ยวมัน
แต่ว่าเท่าที่เห็นแล้วเข้าบ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มีเลยพี่น้องเข้าไปเครื่องอยู่ของใช้เราก็บ่มีบ่อนอยู่บ่อนนอนก็บ่มีแล้วปูสาด
บ่มีหยังนะถ้วยบวงก็อยู่ในเรือนลูกคนหลานแหละแล้วตักมาให้แล้ว
โอ้
ก็มีแต่อาศัยหลานลาวแล้วก็
มีหยังก็ได้ เออ
หลานกันน้องของลูกเนี่ยก็ลูกของน้องสาวเนาะ
อยู่คนน้องเช้า
หลานลาวแล้วก็แบบทางบ้านทางเมืองแบบเพิ่นมีหยังเพิ่นแบ่งมาให้เพิ่นที่
อืม
อืม
ตนน่ะนะช่วยเหลือกันนี่แหละพี่น้องบ้านเฮา
แต่บ้านเมืองผู้อ้อมควางนี่แหละเขายืนให้อันนั้นอันนี้เขาอยู่ของกินเนี่ยนะ
อืม
ผู้เยือนใกล้เคียงนำมันนี่แหละ
อืมยัง
เอาพี่น้อง
น้องลูกหลานอยู่ใกล้ๆเคียงนำมันนี่แหละยืนให้
โดย
มันสิยาวเกินไปพี่น้องคลิปนี้กับว่ากงกาสิขอลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้อง
บ่มีหยังหมดเขาบอกเลยล่ะมีแต่ตัวเราผู้เดียว
คลิปใหม่ฟ้าใหม่พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขุสุคนแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากช่วยเหลือ
สิ้นเชื่อผ้าแพรนุ่งกับแม่ชาวบ้านในเมืองได้ยืนให้ได้นี่ได้
ก็บ่กุ้ง ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่กุ้งสิมาลมกับลูกเพิ่นอีกรอบหนึ่งพี่น้องก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสวัสดี